วันนี้พาลูกชายมาเซ็นสัญญาเป็น brand ambassador ให้โรงพยาบาลสัตว์ Happy Pet ค่ะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลครบวงจรนะคะ สัญชาติเกาหลี เปิด 24 ชั่วโมงเลยค่ะรักษาโรคได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
แล้วก็มี grooming แล้วก็มีฝากเลี้ยงด้วยนะคะ รับทั้งน้องหมาน้องแมวเลยนะโรงพยาบาลสวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ
นะ
มีเพลงเกาหลีให้ฟังตลอดเวลา เราพาน้องมารักษาที่นี่น่าจะเกือบ
เวลา
2 ปีได้แล้ว ตอนไปยุโรปปีที่แล้วเกือบเดือนเนี่ยก็เอาแมวมาฝากที่นี่นะคะประทับใจความสะอาดของที่นี่แล้วเนี่ย
นอกจาก
คือเรายังสามารถส่องลูกได้ 24 ชั่วโมงเนาะ เปิดแอร์ 24 ชั่วโมง แล้วก็มีคนดู 24 ชั่วโมง คือดีมาก และตลกมากคือตอนกลับนางไม่ยอมกลับจ้า ไปแอบมุดอยู่ในรู คงติดใจความสบายไปแล้วประทับใจ
เรา
grooming ที่นี่เขาตัดเป๊ะมาก และมีผ้าพันคอน้อยให้ด้วยน่ารักมากจาก
นอก
grooming จะดีและ hotel สะอาดมากแล้วนะคะ ที่ดีกว่านั้นก็คือคุณหมอค่ะ ก่อนหน้านี้กงยูเคยเครียดมากและฉี่เป็นเลือดนะคะ
ค่ะ
คุณหมอที่นี่ก็รักษาหายค่ะ เราเคยเอาแมวไปรักษาแล้วก็ไป grooming แล้วก็ไปฝากเลี้ยงหลายที่นะคะ มันไม่เคย relax ขนาดนี้เลยอะแล้วตลกมากแอบดูกล้องวงจรปิดคือนางก็ chill เหมือนอยู่บ้านเลยพอลูกเราสบายตัวเราก็สบายใจเนาะ
คืออะ
อันนี้รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยนะคะ เราใช้บริการของเขามาทุกอย่างแล้วจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าอยากแนะนำต่อมากๆ แล้วกงยูคือ happy มากๆเลยจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้โรงพยาบาลมี 2 สาขาแล้วนะคะ มีสุขุมวิท 30/1 แล้วก็มีแถวรัชดาห้วยขวางใครมองหาโรงพยาบาลดีๆให้ลูกๆ
ค่ะ
แนะนำเลยนะคะ